นี่มันบ้าชัดๆเลยครับโอ้โหใครจะไปคิดนะครับว่าวันหนึ่งเราจะได้ยินข่าวว่าจะมีนักเตะคนหนึ่งรับเงินนะครับปีละ700ล้านยูโรและจะรับสัปดาห์หนึ่งประมาณ58ล้านยูโรต่อสัปดาห์ครับนี่มันบ้าชัดๆครับแต่เรื่องนี้ครับมันกำลังจะเป็นจริงเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ เมื่อวานนี้นะครับก็คงไม่มีข่าวไหนใหญ่ไปกว่าข่าวของคิเลียนเอ็มบัปเป้กับสโมสรอย่างอัลฮิลาลทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียอีกแล้วนะครับหลังจากที่ฟาบริซิโอโรมาโน่ครับมีการรายงานข่าวด้วยตัวเองบอกว่าสโมสรอย่างอัลฮิลาลนะครับเตรียมทุ่มความบ้าคลั่งของตัวเองครับทุ่มเงินกว่า300ล้านยูโรเพื่อขอซื้อตัวเอ็มบัปเป้มาจากสโมสรอย่างเปแอสเชเลยครับ นอกจากนี้นะครับยังมีอีกหลายๆสื่อครับรายงานกันว่าในเวลานี้นะครับสโมสรอย่างเปแอสเชก็ตอบรับข้อเสนอจากอัลฮิลาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยแหละครับตอนนี้นะครับเหลือเพียงแค่ขั้นตอนในการเจรจาระหว่างตัวของเอ็มบัปเป้กับสโมสรอย่างอัลฮิลาลเท่านั้นครับซึ่งนอกจากค่าตัวที่มันบ้าคลั่งแล้วนะครับ300ล้านยูโรครับค่าตัวของเอ็มบัปเป้ครับสิ่งที่มันบ้าคลั่งมากยิ่งกว่านะครับนั่นก็คือข้อเสนอต่อปีครับโดยในรายงานข่าวก็บอกว่าสโมสรอย่างอัลฮิลาลครับเตรียมทุ่มเงินนะครับกว่า700ล้านยูโรต่อปีไปให้กับทางเอ็มบัปเป้เลยครับและถ้าหากว่าคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับตอบตกลงกับอัลฮิลาลครับนี่คือสิ่งที่เอ็มบัปเป้จะได้รับนะครับ700ล้านยูโรต่อปีคิดเป็นเงินไทยไม่เยอะเลยครับ 26,700 ล้านบาทต่อปีเท่านั้นครับโคตรรวยครับรับอยู่ต่อเดือนครับจะอยู่ที่ประมาณ58ล้านยูโรต่อเดือนคิดเป็นเงินไทยก็ 2,200 ล้านบาทต่อเดือน และต่อสัปดาห์ครับจะรับอยู่ที่13ล้านยูโรต่อสัปดาห์คิดเป็นเงินไทยครับ507ล้านบาทต่อสัปดาห์ 1.9 ล้านยูโรต่อวันหรือ72ล้านบาทต่อวันครับโอ้โหวันหนึ่งได้72ล้านบาทนะครับแล้วถ้าหากคิดเป็นชั่วโมงครับจะรับอยู่ที่ชั่วโมงละ 790,000 ยูโรต่อชั่วโมงคิดเป็นเงินไทยก็ไม่เยอะเลยครับ3ล้านบาทต่อชั่วโมงครับโหดมาก และถ้าหากว่านับเป็นต่อนาทีนะครับจะรับเงินอยู่ที่ 1,300 ยูโรต่อนาทีหรือคิดเป็นเงินไทยครับ 50,000 บาทต่อนาทีครับแล้วก็นับเป็นวินาทีครับ22 ยูโรต่อวินาทีครับคิดเป็นเงินไทยครับหายใจเข้าหายใจออกแป๊บเดียวครับวินาทีหนึ่งจะรับอยู่ที่830 บาทต่อวินาทีครับโหดมากครับ สัญญานี้เป็นสัญญาที่มันมหาศาลยากที่จะปฏิเสธเหลือเกินนะครับและในสัญญาฉบับนี้ครับก็บอกว่าจะมีการเซ็นสัญญากันแค่ปีเดียวเท่านั้นครับเพราะในรายงานข่าวก็บอกว่าเอ็มบัปเป้อยากย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดในปี 2024 โดยหมดสัญญาฉบับนี้ครับทางอัลฮิลาลครับก็ใจสปอร์ตครับบอกว่าปล่อยให้ทางเอ็มบัปเป้ย้ายไปอยู่กับมาดริดได้เลยครับ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปแล้วครับว่าเรื่องราวของเอ็มบัปเป้กับสโมสรอย่างอัลฮิลาลนี่จะจบลงอย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆในเวลานี้นะครับสโมสรอย่างเปเชก็ตอบรับข้อเสนอจากทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในเวลานี้ก็อยู่ที่สัญญาตัวนี้แหละครับว่าจะล่อใจเอ็มบัปเป้ได้มากน้อยขนาดไหน สนับสนุนคลิปข่าวโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 99,000 บาทเท่านั้น ตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่า พร้อมขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,999 บาทเท่านั้นครับ แต่มีจำนวนจำกัดนะครับ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ครับ ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับ www.suzuki.co.th ครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ลองจินตนาการภาพตัวเองดูครับ ว่าถ้าเกิดคุณเป็นเอ็มบัปเป้ครับ ข้อเสนอแบบนี้ครับ คุณจะย้ายไปร่วมทีมอัลฮิลาลหรือเปล่าครับ คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับ ดูคลิปนี้จบแล้วครับ ตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ